ครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก เจ็ดสองสองเจ็ดสองสองฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกเจ็ด
อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเลขนี้ออกไปแล้วนะ
สองสอง
ออกอีกแล้วเหรอ ฮะแม่
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
ออกอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมันใช่เหรอ เนี่ย คืออะไร คือออกไปแล้วนะแม่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
เจ็ดสองสองเนี่ย ออกไปแล้วงวดที่แล้วออกเลขหน้าด้วยคืออะไรเดี๋ยว คืออะไรก่อนเจ็ดสองสองแล้วออกครั้งที่หนึ่ง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
แล้ววันเนี้ย ก็ออกอีกแล้วเจ็ดสองสองคืออะไร ล็อกแน่ผมว่างวดนี้ ผมว่างวดนี้หวยล็อก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
รอลุ้น ว่าจะมาแบบไหน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่และหลักที่ห้า
หวยน่าจะล็อกแล้วครับ
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
ดูเนี่ย คืออะไรอ่ะ เนี่ยเจ็ดสองสอง งวดนั้นก็ออกเจ็ดสองสอง คืออะไรอ่ะ ล็อกแน่ผมว่าหวยล็อก <coughs> ผมว่างวดนี้หวยล็อก มันล็อกแน่นอนงวดเนี้ยดูดิว่ามันจะล็อกเข้าของเราไหมงวดนี้ผมว่ามันล็อกแน่นอน เพราะว่ามันอะไรคืออะไรอ่ะ เออใช่ออกทุเรศจริงครับ ไม่ได้คืออะไรอ่ะ เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยเจ็ดสองเจ็ดสี่สี่ทำไมไม่ออก
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
น่าเกลียดจังออกเลข
เลขที่ออก ห้าสามสอง
อุ้ยสองไหล
ห้าสามสองฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกห้าสามสอง
ตอนนี้สองไหลนะแม่แม่
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะ
คืออะไรอ่ะ
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งเงินรางวัลรางวัลละ
งง
สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ
ออกน่าเกลียดไปนะออกแบบเนี้ย ออกให้สวยๆหน่อย
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกหนึ่งห้าเจ็ด ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกค่ะ
ออกน่าเกลียดมากเลย เจ็ดสองสองว่าซ่าน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
เอามาลุ้นอันนี้แม่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
ผมว่างวดนี้หวยล็อกชัวร์
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
ผมว่างวดนี้หวยล็อกชัวร์ครับ เพราะว่า มันทะแม่งทะแม่งตั้งแต่เจ็ดสองสองแล้วครับ คือออกเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสองจะออกเจ็ดตัวอื่นก็ได้แต่ทำไมออกเจ็ดสองสอง มันทะแม่งทะแม่งอยู่นะ <coughs> หวยน่าจะล็อกครับงวดเนี้ย
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก เก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ดสามฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกเก้าเจ็ดสาม รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละสองพันบาทค่ะ
เรามารอลุ้นกัน ล่าง มันจะออกอะไรผมว่ามันล็อกแล้ว ล่างมันจะมีสี่มีเก้ามีเจ็ดอย่างที่ผมคาดการไว้ไหมดูนะว่ามันจะออกให้เห็นไหมสี่เก้าแล้วก็เจ็ด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
จะออกมาเองตัวหนึ่งไหม เพราะว่าตอนนี้เลขมันไหลสามไหลเจ็ดแล้วก็ไหลสองอยู่ แต่ผมว่ามันล็อกแน่งวดนี้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
เพราะว่ามันคาดการคาดเดายากมาก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่หกนะคะออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยนะคะ เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะนางสาวสิรินภาสมภารเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการสำนักการสอบสวนและนิติการค่ะและสำหรับหลักสิบนะคะ ได้แก่นางสาวธนพรศรีจำปารองนายกสมาคมบางผู้ช่วยผู้พิการค้าสลากค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เสียงมันคือสั่นวะมันล็อกแน่เลยเนี่ย มันยิ้มอ่ะ
เลขที่ออก
อ้ายหกสี่หกสี่หกสี่
สี่
หกสี่
หก สี่ฟังอีกครั้งค่ะ
หกสี่เย็ดเย็ดเย็ดสี่มาจริงๆด้วย
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แม่ หกสี่ออกจริงๆด้วยว่าแล้วมันยิ้มเราแตกอีกแล้วหกสี่ล่างหกสี่ฟันสี่งวดนี้รวย
เลขที่ออก หก สี่ รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะ
สี่เก้าสี่เก้าเป็นตัวเน้นหกสี่ออกแล้วครับ กรี๊ด เย็ดเย็ดเย็ดไอเย็ดเย็ดเย็ดหกสี่มาแล้ว
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งนะคะซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละหก
สี่เก้าหกสี่ แล้ววันนี้ผมบอกแม่ว่าไงระวังเลขบ้านผมออกเลขหกสี่
ล้านบาทค่ะ รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลค่ะเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
สี่หกสอง มันแตกแล้วครับ ไหนผมบอกแล้วผมฟันสี่งวดนี้ฟันสี่แล้วนี่ครับในชุดครับ หกสี่ครับ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
หกสี่ครับไม่พูดเยอะครับ เย็ดเย็ดเย็ด เราไปต่องวดที่ยี่สิบเอ็ด ผมว่าแล้วมันมันประกาศรางวัลมันทำมันทำแม่งทำแม่งแล้วมันมันมันแบบยังไงวะมันแบบเสียงมันสั่นๆแล้วไอไอคนที่สองมันยิ้ม ผมบอกแม่แล้ววันนี้ผมบอกแม่แล้วว่าผมฝันเห็นเลขสองหกแล้วผมว่ามันจะออกเลขบ้านผมไหมสี่หกสองให้เอาไปตัดเล่นแล้วสี่หกอยู่ในชุดผมด้วยออกสักทีหกสี่ออกปลายปี รวย รับทรัพย์แล้วหกสี่ผมบอกแล้วฟันสี่งวดนี้ใครจะให้สี่ดับไม่สนงวดนี้ผมฟันสี่ผมบอกแล้วสี่มาแน่ งวดนี้ถูกลอตเตอรี่แล้วครับหกสี่
ได้ลูกบอลประจำหลักแสนค่ะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองหนึ่ง
ตัวอัด
แปดเก้า ฟังอีกครั้งค่ะ
ตัวอัดแปดเก้าเย็ดเย็ดบนล่าง
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
บนล่างแม่
ที่ออก
ตัวอัดเจ็ดแปดเก้า
หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดแปดเก้า
ฮู้
โดยที่รางวัลที่หนึ่งนะคะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลค่ะ
ฮู้ ชนะเลิศชนะเลิศ งวดนี้สั่งอัดแปดเก้าออกจนได้บอกแล้วว่าอย่าเผลอเจ็ดแปดเก้างวดนี้สั่งอัด
เลขที่ถูกรางวัลคือ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดแปดแปด หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดแปดแปดและ
เก้าแปด
หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์
เฮ้ยงวดนี้ทำได้ บนล่าง
คุณผู้ชมฮะการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมที่ตรวจรางวัลไปพร้อมกับทางหน้า
เจ็ดแปดเก้า ผมสั่งนี่ครับตัวที่ชอบครับ อัดหนักเก้า
จอนะที่อยู่แล้วถูกรางวัล
แปดครับงวดนี้
ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนคุณผู้ชมที่ยังตรวจรางวัลไม่หมดนะก็สามารถตรวจรางวัลได้ตามช่องทางต่างๆของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
โอ้ยออกเลขสวยจัด เจ็ดแปดเก้าเลขมาเลขเลขเรียงเลยครับ
ในช่วงนี้ขออนุญาตที่จะทบทวนบางรางวัลให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่สองรางวัลเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวเลขท้ายสองตัว
กริ๊ อืมไปต่อ ก็ดีใจด้วยนะครับ
และรางวัลที่หนึ่งรวมถึงรางวัลข้างเคียงนะครับ
งวดนี้ไอตัวที่ชอบมาอีกแล้วครับเก้าแปด
เริ่มกันที่รางวัลที่สองกันก่อนนะครับมีการออกทั้งสิ้นห้าครั้งนะครับได้แก่
เดี๋ยวขอเบาเสียงก่อนนะ งวดนี้ฟาดบนฟาดล่างครับสี่ให้สี่แล้วก็ให้เก้างวดนี้ตัวอัดมีเก้าเจ็ดสี่เก้าแล้วก็เก้าแปดไม้เอกทำเต็มที่แล้ว
หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สอง
วันนี้เราเด้งบนล่างแล้วตัวอัดเก้าแปดครับแม่
ศูนย์สองเจ็ดศูนย์สองศูนย์ศูนย์สอง สี่หนึ่งหนึ่งห้า
ไม่พูดเยอะครับคนลุกแหงตอนนี้
สี่ ห้าห้าห้า
เดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ดูนี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้นะ
และ สี่สามหก หกสองหนึ่ง สี่สามหกนะครับ ส่วนรางวัลที่หนึ่งนะครับ
หนึ่งอะไรนะ
รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขหน้าสามตัวเลขหน้าสามตัว
รางวัลที่หนึ่งออกอะไรนะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
มีรางวัลที่ออกสองนะครับ
สองหนึ่งสองหนึ่ง
สำหรับรางวัลเลขหน้าสามตัว
ออกจนได้แม่บอกแล้วแปดเก้า
สองสองเจ็ดสอง
งวดนี้มันออกเลขที่มันแบบอั้นมาตั้งแต่ต้นปีเลยก็คือหกสี่กับแปดเก้า
สามสอง ห้าสามสอง
กรี๊ด
ส่วนรางวัลเลขท้ายสามตัวได้แก่หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดและเก้า
อุ้ยคนลุกคนลุกคนลุกงวดนี้รับตังค์อีกแล้วรวยอีกแล้ว
เก้าเจ็ดสามครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวได้แก่หกสี่หกสี่ส่วนรางวัลที่หนึ่งได้แก่
เดี๋ยวแจกฮานอยครับ
เจ็ดแปดเก้า
แม่แป๊บหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดแปดเก้าโดยมีรางวัลข้าง ตัวคือหนึ่งสอง
ฮัลโหล
รางวัลบางส่วนที่ให้คุณผู้ชมได้ ตรวจสอบหน้าจอไทยรัฐทีวีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฮัลโหลครับ ไม่ได้ยิน ไปแล้วนะ
ครับและตอนนี้ผมมาอยู่
ก็ผมบอกแล้ว
ถึงแล้วนะครับ
ผมให้เก้าแปดงวดนี้ผมสั่งอัดเก้าแปด
ถ้าดูการออกรางวัล
แล้วงวดนี้มาอีกแล้ว
อยู่ในซิทคอมความที่ดีของเรา
งวดหน้าไม่ต้องสืบครับ
ครับ
ยังไงเลขก็อั้นอีก โอเคนะผมไปแล้วเดี๋ยวผมลงน้อยให้สวัสดีครับ